ไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นเขานี่พวกที่เล่นหวยเนี่ยชอบโลภเพ่งเล็ง
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ตายละ
เดี๋ยวรู้สึกตายหมู่นะคะโดนเล็กเลยนะคะ
อ่า เนี่ยกูรู้เลย
ณบริเวณนี้
มากันเนี่ยไม่ได้มาเชียร์อะไรกูเราไม่ได้มาฟังธรรมหรอกมารอเลขกูรู้พวกมึงเลยเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
อาจารย์ก่อนอาจารย์มาก็คือเล่นไปแล้วรอบนึงด้วย
เอ อ
ใบหวยกันฉ่ำค่ะอาจารย์เมื่อกี้
เออ เออ
เนี่ยอย่าไปโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของชาวบ้านเขาอย่ามีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายและอย่ามีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกสามสี่อันนั้นกูพูดอีกแล้วสามสี่สาม
เนี่ยแล้วก็ตีเลข แล้วพอแล้วพอถูกก็ด่ามาว่านี่ไงเปลี่ยนแนวสอนธรรมะมาให้หวยอีกใช่ไหมอาจารย์
เออ แล้วมันติดเนี่ยมันติดคือกุศลกรรมบทสิบเนี่ยทางกายมันสามข้อทางวาจามันสี่และทางใจอีกสาม
อย่าลืมกลับสี่สามด้วยเอาไม่ใช่
เนี่ย
เอาเนี่ย พี่เกด เขียนไว้แล้ว
คนมันเคยไง
เนี่ยมันสันดานเนี่ยกระโถนตีปากนะ มันเห็นอะไรไม่ได้มันตีไปแล้วทุกวันนี้อาจารย์ไลฟ์สดอายุก็ออกไปแล้ว
เออ
งวดแรกที่อาจารย์บอกศูนย์ศูนย์ศูนย์มันก็ออกไปแล้ว
เออ
ต่อมาบอกกับเลขสามอะไรนะสามสี่เหรอสามสี่ก็ออกไปแล้วแล้วก็ล่าสุดคืออายุนี่เริ่มมีการมาถามเบอร์รองเท้าแล้วนะ เดี๋ยวกูจะรองเท้าไปตีกระบาลมึงให้นะ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
แล้วดูด้วยนะ
มันเริ่มถามรองเท้าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ไว้ฉันเห็นแล้ว
มีส่วนสูงด้วยนะแต่หลังมาเริ่มถามส่วนสูงเริ่มถามน้ำหนักอย่างเงี้ยนะ
ตอนนี้เหลืออย่างเดียว
คือ
ถูกระโถนแล้วเนี่ย
เออ
ขัดเลขค่ะเอาแป้งมาโรยหน่อย
เออ
โอ้
สามสี่เหรอสามสี่ก็ออกไปแล้วแล้วก็ล่าสุดคืออายุนี่เริ่มมีการมาถามเบอร์รองเท้าแล้วนะ
นั่น
เดี๋ยวกูจะรองเท้าจะตีกระบาลมึงให้นะ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
แล้วดูด้วยนะ
มันเริ่มถามรองเท้าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ไว้ฉันเห็นแล้ว
มีส่วนสูงด้วยนะแต่หลังมาเริ่มถามสูงเริ่มถามน้ำหนักอย่างเงี้ยนะ
อะไร
ตอนนี้เหลืออย่างเดียว
คือ
ถูกระโถนแล้วเนี่ย
เออ
ขัดเลขค่ะเอาแป้งมาโรยหน่อย
เออ
โอ้ยดอกโอ้ย
สุดยอด
ถูกไหมอาจารย์สี่สามเดี๋ยวกูกระโถนตีปากให้ กูเล่นเหรอหวยเนี่ยกูไม่เคยเล่นหวยนะ กูปฏิบัติธรรมมาชีวิตกูเนี่ยเล่นหวยไม่เกินห้าครั้งในชีวิตกูกูจะบอกให้ ตั้งแต่กูเกิดมาเนี่ยเพราะกูรู้ว่ามันไม่ถูกกูก็เลยไม่ทำ เพราะกูไม่เห็นประโยชน์จากการเล่นเลยมีแต่เสียตังค์ แล้วกูปฏิบัติธรรมกูสอนมึงอย่าโลภเพ่งเลยอย่าได้ทรัพย์ชาวบ้านแล้วมึงมาถามกูนี่นะว่ากูถูกไหม มึงปัญญาอ่อนปะเดี๋ยวเนี่ย เนี่ยมันน่ากระโถนตีปากเนี่ย สามสี่อันนั้นกูพูดอีกแล้วสามสี่สาม
Mister Bombastic, Bomba Fan.
ข่าวสดเอาอาจารย์ไปลงอ่ะ ออกหวยอ่ะสามงวดติด ความเป็นจริงไม่ใช่สามงวดติดนะขอแก้ข่าวนะนี่คืองวดที่สี่นะ ขอแก้ข่าวนิดนึงนะจ๊ะบรรดานักสารข่าวทั้งหลาย สี่งวดติดไม่ใช่สามงวดติดนะสี่งวด แล้วกูไม่เคยให้สักงวดไปตีกันเองไปได้กันเองกูไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์กูไม่ได้วิเศษวิโสกูนี่เฮียน แก้ข่าวนิดนึงนะจ๊ะไม่ได้ใบ้เลยนะไปออกกันเองไปได้กันเองไปถูกกันเองตามพวกกระทรัพย์บำเพ็ญบุญของพวกมึงที่เคยทำกันมา ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูเลยไม่เลิกพูดเรื่องหวยกันอีกแล้วเนี่ย มันถูกเพราะมึงไม่ใช่ถูกเพราะกู กูไม่ได้ใบ้หวยพวกมึงไปซื้อกันเองแล้วถูก เป็นไปตามโภคทรัพย์ของมึงไม่ได้เกี่ยวกับกู จังหวะโบ๊ะบ้าเท่านั้นน่ะแล้วก็จะมีพวกปัญญาอ่อนเดี๋ยวก็เอากูไปด่าอีก หาว่ากูเนี่ยใบ้หวยเปลี่ยนจากสอนธรรมะมาใบ้หวยเอาดีได้หูใบ้หวยแล้วพอทีถูกสี่งวดติดกูก็พูดอยู่ว่ากูไม่เคยใบ้ มึงไปถูกกันเองมาเกี่ยวอะไรกับกู กูบอกกุศลกรรมบทสิบทางกายสามข้อวาจาสี่ข้อใจอีกสามข้อกูบอกว่าสามสี่สาม กูไม่ได้ใบ้กูพูดตามกุศลกรรมบทสิบสามข้อของกุศลกรรมบทสิบทางกายคืออะไรละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามสี่ข้อทางวาจาไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงเขาแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อสามอย่างทางใจไม่โลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของผู้คนอื่นไม่มีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายแก่ใครไม่มีความเห็นผิด สามสี่สามสามอย่างทางกายสี่อย่างทางวาจาสามอย่างทางใจ กูไปที่ไหนกูก็พูดแบบเนี้ย แล้วมันผิดเหรอก็กูพูดตามเหตุตามปัจจัยก็มาสามสี่สามอ่ะ มึงไปตีกันเอง เกี่ยวอะไรกับกูมึงถูกกันเองมันมันเกี่ยวอะไรกัน นี่งวดที่สี่แล้วนะ สี่งวดติดแล้วกูจะบอกให้กูบอกแล้วรอบหน้ากูไปออกรายการกระโถนกูนี่ต้องแขวนพวงมาลัยสามศอกนะ สามศอกสามสีนี่กูต้องพวงนี่เดี๋ยวกูจะเอาแผ่นทองมาแปะสักสองสามแผ่น เวลาใครเจอกระโถนกูนี่ต้องยกมือไหว้กราบการกระโถนกูแล้วเห็นไหม กูไม่ต้องใบ้หวยมึงก็ถูกกันเอง มึงถูกของมึงกันเองมึงไม่ต้องไปหาใบ้หวยที่ไหนเพราะถ้ามึงจะถูกเดี๋ยวมึงจะถูกเอง ถ้ามึงไม่ถูกอ้อนวอนขอร้องให้ตายก็ไม่มีวันถูกนี่แหละเรียกว่าโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญไม่เกี่ยวกับกูมึงล้วนๆ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของมึงเองที่ทำมาในอดีตชาติมันเลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้มึงเนี่ย ได้โภคทรัพย์สิ่งที่มึงเคยทำมาในอดีตชาติไม่เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยวกับใครไม่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เกี่ยวกับเทพเทวา แต่กระโถนกูเนี่ยอาจจะเกี่ยว